สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาสอนรับเงินเข้า True Money Wallet ฟรีนะครับทุกคนจากการทำกิจกรรมในแอปตัวนี้เป็นภารกิจต่างๆนะครับเช็คอินตรงนี้เราจะได้รับเหรียญคะแนนมานะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ เห็นไหมครับทุกคนว่าเราจะได้นะครับผมเหรียญคะแนนแล้วก็มันจะรวมให้กับเราด้านบนตรงนี้นะครับสำหรับตรงนี้เราสามารถถอนเป็นเงินเข้า True Money Wallet ได้นะครับทุกคนแอปตัวนี้นะครับผมเป็นแอปหารายได้นั่นเองนะครับจากการที่เราเล่นเกมนะครับผมหรือว่าทำภารกิจดาวน์โหลดแอปตรงนี้นะครับเราจะได้รับเหรียญนะครับทุกคนเดี๋ยวผมสอนให้แบบละเอียดในคลิปวิดีโอนี้นะครับ สำหรับการถอนนะครับทุกคนเราก็จะเอาคะแนนที่เราสะสมมาได้จากการทำภารกิจต่างๆ ตรงนี้นะครับเอามาแลกนะครับผมเข้า True Money Wallet ได้นะครับผมเห็นไหมครับทุกคนใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการดาวน์โหลดกันก่อนเลยนะครับ
สำหรับวิธีการดาวน์โหลดนะครับมากดที่เพิ่มเติมใต้คำอธิบายนะครับจะเห็นตรงนี้นะครับผมลิงก์ดาวน์โหลดสีฟ้าตรงนี้นะครับกดเข้าไปเลยนะครับผมคำว่าลิงก์ดาวน์โหลดด้านล่างนะครับทุกคน
พอกดเข้ามาในลิงก์แล้วนะครับทุกคนก็กดรับทันทีตรงนี้ได้เลยนะครับเสร็จแล้วมันจะพาเราเข้าไปนะครับผมที่ Google Play Store นะครับก็จะเป็นแอปนี้นะครับผม Tap coin สามารถกดดาวน์โหลดแล้วก็เปิดได้เลยนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับผมอย่าลืมเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยนะครับผมที่หน้าฉันตรงนี้นะครับก็จะมี Google แล้วก็ Facebook นะครับผมประมาณนี้สามารถเข้าสู่ระบบตามที่สะดวกได้เลยนะครับเสร็จแล้วนะครับผมอย่างแรกมากดตรงนี้ก่อนเลยนะครับที่เป็นรูปซองจดหมายนะครับทุกคนนี่นะครับรีบกดเข้าไปเลยนะ
ก็ให้ท่านผู้ชมนะครับผมกรอกโค้ดตามนี้ได้เลยนะครับผมนี่นะ 78MRTS นะครับผมแล้วก็จะได้รับเหรียญฟรีนะครับทุกคน
ก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับผมนี่นะครับใครที่ใส่แล้วนะครับเราจะได้เหรียญมาถอนเงินเข้า True Money Wallet ตรงนี้นั่นเองนะครับสำหรับแอปตัวนี้นะครับผมมันจะเป็นแอปหาเงินนะครับจากการที่เราทำภารกิจต่างๆเนี่ยนะครับภารกิจมีหลากหลายมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นการดาวน์โหลดแอปพวกนี้นะครับก็จะได้รับเหรียญคะแนนโคตรเยอะนะดูนะครับผมทำแบบสำรวจสอบถามได้ 7,875 วิธีการทำนะครับผมก็กดไปทำแบบนี้นะครับมันก็จะให้เรานะครับผมกดรับแบบนี้แล้วก็นะครับผมอนุญาตอะไรให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ทำตามที่เขาบอกได้เลยนะครับทุกคน นี่นะครับผมเหรียญนะครับที่เราจะได้ก็คือตามนี้เลยนะครับมันมีหลากหลายอันนะครับผมมากมายให้เราทำนะครับจะเป็นการเล่นเกมก็ได้เช่นกันนะครับแต่ว่าทำแบบสอบถามก็จะได้เยอะนะครับผมแล้วก็นี่นะครับผมวงล้อนะครับ ก็สามารถมาหมุนได้นะครับทุกคนเห็นไหมครับว่าเราสามารถนะครับมาสุ่มหาเหรียญตรงนี้ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็จะมีการเล่นเกมนะครับผมดูวิดีโอพวกนี้นะครับผมมีหมดเลยนะครับ หน้าที่ 2 ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นมินิเกมนะครับทุกคนสำหรับเกมตรงนี้นะครับเล่นแล้วก็จะได้เหรียญด้วยนะครับเดี๋ยวผมเล่นให้ดูก่อนเลยนะครับกด Play Now ตรงนี้นะครับผม จะเห็นนะครับผมด้านบนมันจะนับเหรียญอยู่นะครับถ้ามันเต็มหลอดนะครับเราก็จะได้รับเหรียญคะแนนไปนะครับวิธีการเล่นก็ประมาณนี้นะครับเห็นไหมเหรียญมันก็จะนับเรื่อยๆนะครับมีหลากหลายเกมนะครับลองมาเลือกเล่นดูได้เลยนะครับจริงๆนะครับทุกคนมีหลายเกมมากนะครับตามที่เราชอบเล่นเพลินๆได้เลยเล่นทั้งวันนะครับไม่ต้องลงทุนด้วยนะหน้าที่ 3 ก็จะเป็นการทำกิจกรรมนะครับผมเช็คอินรับเหรียญได้ นี่นะครับทุกคนเราก็จะได้รับเหรียญมาแล้วนะครับ แล้วก็จะมีการดูวิดีโอโฆษณาพวกนี้นะครับ เห็นไหมแต่ละวันนะครับผมจะได้หลายเหรียญมากมายนะครับ เล่นเกมก็จะได้ 100 เหรียญ ดูวิดีโอก็จะได้อีก 200 เหรียญ หรือว่าทำแบบสอบถามต่างๆ พวกนี้ก็จะได้นะครับผมเหรียญคะแนนหมดเลยนั่นเองนะครับ และก็เอามาถอนหน้านี้นะครับ ทุกคนเห็นไหมครับ หน้าตรงนี้ สามารถถอนได้เลยนะครับผมขั้นต่ำก็อยู่ที่ 200 บาทเข้า True Money Wallet นั่นเองนะครับ โดยการใช้เหรียญคะแนนในการแลกนะครับ ใครที่สนใจรีบมาทำเลยนะครับผมหลายคนก็จะเคยรู้แล้วนะครับผมว่าแอปตัวนี้มันทำยังไงนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับผมใครที่สนใจรีบไปดาวน์โหลดเลยนะครับ